Warrior. So in other words, he was light-haired, blonde hair. He founded a monastery.
On the monastery? What's in a monastery?
Yeah. Right, let's go. John, get away from that.
What's a monastery?
Let's
Found that
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนค่ะเนาะแม่นลูกดกมาให้แล้วค่ะ พามาย่าง
Good.
ครับผมครับ
Me.
พามาย่างหมองเพิ่น What did it say that?
St. Fanian's.
Saint Fanian, what does this mean?
Fair warrior.
Fair.
So he was like light-haired, blondie, kind of.
Blonde, like.
And he was obviously a good fighter anyway.
Like an army, so the person fight for
Like a soldier.
No, he would have been a good fighter, like as in a warrior just in this area.
The area, all right. เพิ่นว่าเป็น
Every village had like a king.
คล้ายๆกับว่า โอ้ยแม่น้อยอธิบายบ่ถูกเป็นคนที่ว่าต่อสู้นะคะ สมัยแต่ก่อน สมัยแต่ก่อนเนี่ยต่อสู้ เป็นคนสถานที่ที่หนึ่งค่ะ ในการต่อสู้ เป็นแบบว่าสถานที่แบบว่า เพิ่นเป็นแบบว่านักต่อสู้มือหนึ่งในเขตบริเวณเนี่ยค่ะในถนนนี่สร้างเขาไปประมาณใช้เวลาประมาณใช้เวลาไปเวลาอายุของถนนเนี่ยค่ะ ประมาณ1,000กว่าปีค่ะ สองข้างทางจะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นสถานที่ย่างนะคะเพิ่นว่า five stars นะคะ มันก็บ่รู้ว่า five star ของเพิ่นสิเป็นแบบใดเป็นช่วงงามอีหลีค่ะ อุโมงค์อายะ <laughs> อายะ อะไรลูก พาผู้บ่าวออกมาย่างค่ะพี่น้อง ตอนนี้เวลาอยู่ที่บ่าย 3:30ค่ะจ้าอากาศวันนี้หนาวค่ะ แต่ผู้บ่าวเพิ่นบ่ยอมใส่เสื้อกันหนาว แม่น้อยก็หอบเสื้อกันหนาวลูกคือเก่าค่ะ เส้นทางค่อนข้างที่จะยาวไกล เพิ่นมีประวัติศาสตร์ค่ะ สามีเพิ่นพยายามจะอธิบายอยู่ค่ะ แม่น้อยบ่เข้าใจนะคะ เพราะว่าเพิ่นอ่านจากภาษาไอริชแปลเป็นภาษาอังกฤษ แล้วอังกฤษเพิ่นใส่ก็ค่อนข้างที่จะอธิบายแล้วแม่น้อยบ่เข้าใจ แม่น้อยก็ขอโทษขออภัยค่ะ เพิ่นก็บอกแค่ว่า fighting number one เพิ่นว่าก็คือคนคล้ายๆกับว่า king ก็คือราชาสมัยแต่ก่อน ก่อนจะเข้าโรมันคาทอลิก ก่อนศาสนาของเพิ่นนะคะเนาะก็มีการต่อสู้เวกเวียกันเพิ่นว่าซิโนเวียกันก็คือคนสมัยแต่ก่อนอยู่ในป่านะคะ อยู่นำป่ากะ อันนี้คือเส้นทางที่เราจะไปกันค่ะ น่าจะเป็นแบบว่าบ้านเพิ่นเนาะค่ะเนาะ สองข้างทางจะมีต้นไม้ อันนี้คือเส้นทางนี่ก็คือใส่เป็นอายุของถนนนี่ค่ะ ประมาณ 1,000 กว่าปีค่ะ ผู้บ่าวเป็นดอนม่วนแฮงค่ะเบิ่งแน่แล่นไปละค่ะ ผู้บ่าวเป็นดอนแล่นไปละแบบว่าบ่ได้ออกจากนอกบ้านจักเทื่อค่ะก็เลยแบบตื่นเต้นดีใจค่ะ เป็นช่วงใบไม้กำลังโลนร่วงโรน <laughs> ร่วงโรนร่วงโรยนะคะ อุ้ยแม่น้อยหนาว ตรงไหนลูกแลนลูกไปบ่ถ่ายแม่ ตอนนี้แตกแยกกันค่ะ วิวรอบข้างหมู่บ้านค่ะ มีเก้าอี้ให้นั่งชมวิวนะคะ ดานิสทีโอ be careful น้องทีโอ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่เก่าแก่แฮงค่ะเพิ่นว่าสามีเพิ่นว่า สมัยแต่ก่อนเป็นเส้นทางที่คนเที่ยวย่างค่ะ อันนี้ครับเพิ่นมาเฮ็ดใหม่ค่ะ เพื่อความสะดวกในการเดิน เพิ่นก็เลยเอายางมะตอยมาราดให้ย่างออกกำลังกาย ความยาวอยู่ที่600 600 600 600ยังเนาะ <laughs> เกือบกิโลเมตรค่ะ เกือบกิโลหนึ่งค่ะ มากันค่ะ มันจะคุ้มบอภาษามีคนบอกว่านี่คือ five stars five star หนังแม่น้อยก็บ่รู้เพราะแม่น้อยถามเพิ่นก็บ่ยอมบอกเพิ่นบอกแต่แค่ว่า ไปเบิ่งห้าดาว มันจะเป็นจังไดห้าดาว ข้างๆเส้นทางแม่น้อยพ้อเห็ดอยู่ค่ะบ่แน่ใจว่าแม่นเห็ดกินบ่แม่น้อยบ่แน่ใจ ไปกันค่ะผู้บ่าวเป็นดอน โอ้ย อ๋อพี่น้องมองเห็ดผึ้งเห็ดผึ้งสันเห็ดผึ้งเห็ดคอนโซนค่ะ เห็ดคอนโซนออก โอ้ยกำลังออกเป็นจุ่มเดียวค่ะแม่น้อยพ้อจุ่มเดียว เห็ดเข้ามาค่ะพี่น้อง เห็ดเข้ามาค่ะ อ๋อบ่เห็นบ่ชัด อันนี้กลุ่มหนึ่งค่ะเพิ่นเผาแล้วค่ะ เห็ดขอนสน น่าจะเป็นเห็ดขอนสนค่ะ เพราะเพิ่นเป็นคล้ายๆกับเห็ดขอนสนค่ะ แต่ว่าเฒ่าแล้วค่ะ มาค่ะเพิ่นว่า five star หม่องนี้จะเป็นแบบว่า holy water เพิ่นว่าก็คือว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ สมัยแต่ก่อนถ้ามีผู้ใดมีไข้มีหยังที่บ่สบาย นี่ค่ะ อันนี้ก็คือหม่องที่ ฝังเพิ่นนะคะ ฝังผู้ที่ก่อตั้งสถานที่จุดนี้ค่ะ กะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็คือแค่ตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นแบบว่า ต่อไปนี่ก็รอบๆนี่ก็จะเป็นจุดที่ว่า ฝัง แต่ละบุคคลนะคะ นี่ค่ะ ก็ ถือว่าเป็นสุสานเล็กๆน้อยๆอันนึงค่ะ กะ มาค่ะ มาย่าง มาหน่อยก็สิบ่ข้ามแม่น้อยก็สิย่างเพราะมันเฮ็ดหนทาง ไว้ค่ะ อ้อมรอบด้วยกะ น้ำค่ะ ข้างๆก็สิเป็นแม่น้ำไหลผ่าน ลูกแม่น้อยไปแล้วค่ะ แล่นไปแล้วค่ะ นี่ค่ะ ก็คือ นี่ค่ะ ก็คือแบบว่าคล้ายๆกับว่าเป็นทหารดูแลเพิ่นบ่คะ น่าจะนะคะ บรรยากาศต้นไม้ค่ะ กะต้นไม้ใหญ่หลายหลายร้อยปีค่ะ อันนี้ต้นไม้โตซ่าที่สุดค่ะ เป็นต้นไม้ เก่าแก่ของสถานที่นะคะเนาะ ดูแม่น้อยไปแล้วค่ะ ไปกันค่ะ ไปเบิ่ง อ๋อ เป็นแม่น้ำแวะออกมาค่ะ เป็นคลองน้ำผ่านแล่นผ่าน
No, it's that land there.
วิวค่ะ farmer เจ้าของไร่ฟาร์มค่ะ
John, careful. John.
ผู้บ่าวไปปีนค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่งบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะเนาะ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ก็คือ ถ้าผู้ใดมีไข้เจ็บเอ็นอุ่นนะคะ สมัยแต่ก่อนเพิ่นมีความเชื่อค่ะ เพิ่นมีความเชื่อ แล้วก็เพิ่นจะมาเอาอาบน้ำหรือว่าเอาน้ำไปกินเนาะค่ะ บรรยากาศป่าต้นไม้ ผู้บ่าวเพิ่นยืนสงบค่ะ
Nice trees, though.
นี่ค่ะพี่น้อง ที่เพิ่นบอกว่าใน Google นะคะ ว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยว 5 star เพิ่นว่า 5 star หมายถึงว่า นักท่องเที่ยวเพิ่นมาแล้วเพิ่นให้ความสำคัญหม่องนี้ค่ะ ว่าเป็น 5 star หม่องนี้นะคะเนาะ อ๋อ แม่นพ้อเห็ดค่ะพี่น้อง เป็นเห็ดเผิงนะคะ
Pick it up.
เห็ดเผิงเก่าตาย เป็นหมดอายุแล้วค่ะ
Pick it up like
มาค่ะ ไปเบิงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ สามีเพิ่นบอกว่าหมองนี้นักท่องเที่ยวมาแล้วก็ให้ว่าให้เป็นห้าดาวนะคะ ในการท่องเที่ยวค่ะ พี่น้องว่าจังใดคะสำหรับผู้เชื่อถือในศาสนาเพิ่นก็ให้ห้าดาวนะคะกะ ผู้ม่วนที่สุดคือคนนี้ก็อู้ม่วนสุดค่ะ นานๆออกบ้านเทื่อ
There's a walkway there.
แว่
Oh, there. It's
ตรงนี้ค่ะพี่น้อง เส้นทางหนึ่งเป็นเส้นทางยาง ยางไปนี่ค่ะ ข้ามเข้าไป
This field.
ข้ามแม่น้ำไปมองทุ่งหญ้าค่ะมู่ไปใส่ค่ะไม่ไปบ่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าลูก เอาลงมาลูกลงมา
No, that's not for throwing stuff into now all there, Barbara.
อันนี้ค่ะ คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะ เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ Holy Water นะคะเนาะ
Show me.
วิวงามแฮงค่ะ
Quickly, John.
อันนี้คือทางเข้าค่ะ คนค่อนข้างที่จะหลายค่ะพี่น้องก็เลยบอลูกไม่น้อยบออำนวยนำค่ะ นั่นแหละค่ะพี่น้อง กับบรรยากาศข้างๆทางผู้บ่าวหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาชมมาติดตามมากดไลค์กดแชร์ให้แม่น้อยคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ